สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุ่นจะมาตัดผมด้วยตัวเองให้ทุกคนดูนะคะ บอกวิธีแต่ว่าไม่ได้ตัดเองเพราะว่าตัดไปแล้วรอบที่แล้วเนี่ยคือผมที่ตัดเองมาแล้วนะคะ คือจริงๆในอินเทอร์เน็ตอะค่ะมีหลายวิธีนะคะ บางวิธีเนี่ยเขาจะตลบผมมาข้างหน้าแล้วก็มัดอยู่ตรงนี้นะคะ ออกมาผมที่ออกมาก็คือว่ามันจะสไลด์ไล่ระดับกันตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ มาจนถึงข้างล่าง แต่นุ่นน่ะไม่อยากตัดผมที่มายุ่งกับผมในโซนนี้นะคะ อยากจะเก็บความยาวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ แต่ว่าพอดีปลายมันหลอมแหลมตอนนั้นหูยหลอมแหลมมากมากเลยนะคะดูไม่ค่อยดีก็เลย โควิดก็มาไปร้านตัดผมก็ไม่ได้ตัดเองแล้วก็เจอวิธีหนึ่งที่ชอบนะคะ สิ่งที่จะต้องมีนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปตัดให้ดูนะคะทำให้ดูก็คือ 1 ใช้กรรไกรตัดผมนะคะ ซื้อที่ไดโซได้เลยไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็อันนี้ยี่ห้อ Goody ซื้อในพวก Tops มีนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ยางรัดผมมีแค่3อย่างนี้ง่ายมาก แล้วก็ทำเสร็จได้ภายในไม่เกิน5นาทีนะคะ ขั้นแรกค่ะ เดี๋ยวเราแสกกลางผมเราก่อนนะคะ ให้ตรงนะคะ แล้วก็ ไล่ไปค่ะ ไล่ไปถึงกลางผมของเรานะคะ เอาที่ถนัดดีกว่า นะคะ แบ่งผมครึ่งหนึ่ง แบบนี้ทั้งผมนะคะ เสร็จแล้วเราหวี นะคะ หวีให้เรียบเลย นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ จึ๊บหวีแล้ว เรา ดึงเขามาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ มาอยู่ใต้คางของเรา นะคะ ลูกชายจะขำนะคะ เวลาที่นุ่นทำอันนี้นะคะ เขาบอกหน้าแม่ตลก <laughs> เนี่ยค่ะ เรารัดเขาไว้ ผมทั้งหมดเราจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้มือนะคะ ลูดใช้หวีช่วยก็ได้ นะคะ ลูดเราก็ตัดเขาตรงๆเลย นะคะ ตัดตรงๆตรงนี้เลยนะคะ ใครจะสั้นแค่ไหนก็ตัดตรงนี้ได้เลย จึ๊บกรรไกรใช้กรรไกรตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้นิ้วช่วยนะคะ เราก็ตัดแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วฟุบออกมาก็จะได้ทรงอย่างที่บอกนะคะ แล้วถ้าใครเห็นว่าปลายมัน ตัดแล้วมันตรงเกินไปเราก็หา กรรไกรซอยแบบนี้ก็ไดโซเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัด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 เข้าไปนะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เราก็จะได้ตัดผมกันเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งช่างไปช่วงหนึ่งระหว่างที่รอโควิดเปิด จริงๆ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้ว 2-3 วัน แต่ว่านุ่นก็ยังไม่ค่อยอยากไปอยู่ดีนะคะ เราแค่ตัดเล็มผมของเราให้อยู่ในสภาพที่ พอโอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเวลาที่มันปลอดภัยจริงๆ แล้วเราก็ไปตัดที่ร้านกันนะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ทำผมได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ